กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี กุมารทองเมืองพะเยาทุกๆท่านนะครับผมก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้ก็เอาพระสวยๆนะครับมาฝากพี่พี่ เอฟ ซี อีกเหมือนเดิมในราคาแบ่งปันนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนให้แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์หกสี่ครับผมเจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบนะครับผมขอคนที่พร้อมโอนเท่านั้นนะครับไม่รับจองนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำเก็บเงินปลายทางนะครับพิเศษนะครับชิ้นแรกเลยแล้วกันนะครับเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะครับเป็นเชือกไนล่อนนะครับเป็นเนื้อตะกั่วสองกษัตริย์ด้วยนะครับ มีทองแดงด้วยนะครับเป็นสองกษัตริย์นะครับความยาวห้านิ้วครับมีลูกสะกดอยู่สองข้างนะครับ ตะกรุดหลวงพ่อทบนี้หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับพี่ๆท่านใดชอบแอดไลน์มาได้เลยครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมดูให้ชอบนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมแล้วกันนะครับต่อไปชิ้นที่สองนะครับเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบเหมือนกันนะครับความยาวห้านิ้วนะครับอันนี้เป็นดอกสามกษัตริย์นะครับนี่ครับ เป็นสามกษัตริย์นะครับพี่ๆนะครับเอาหกร้อยเหมือนกันนะครับมาถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับไม่รับจองนะครับ ถูกใจองค์ไหนชอบองค์ไหนแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับรายการต่อไปนะครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมชุดนี้มีอยู่สี่องค์นะครับพี่ๆนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับองค์หกร้อยบาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้าครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับขออนุญาตพูดไวหน่อยนะครับเพราะว่าพระมีเยอะเหมือนกันนะครับ ต่อไปองค์ที่สองนะครับองค์ที่สองนี่ก็สวยนะครับเอาหกร้อยนะครับนี่ครับ พิมพ์สวยคมชัดนะครับเป็นเนื้อทองผสมเก่าๆนะครับ ใต้ฐานแทงรอยตะไบเก่าๆแบบนี้เลยนะครับหกร้อยบาทครับผม ถูกใจแอดไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้าครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปองค์ที่สามครับอันนี้องค์ที่สามนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์องค์ที่สามนะครับเนื้อสวยๆเลยนะครับหกร้อยบาทเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับพิมพ์นิยมองค์ที่สี่ครับองค์ที่สี่อันนี้องค์ที่สี่นะครับ ถูกใจแอดไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้าครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมเอาหกร้อยบาทครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมหลวงพ่อแดงพระครูญาณวิราชแดงปีสองห้าศูนย์สามนะครับอายุแปดสิบสองปีเป็นเนื้ออัปปาก้าครับผมอ่าหกร้อยนะครับพี่ๆท่านใดชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้าครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับรายการต่อไปเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นครับเนื้ออัปปาก้านะครับอ่ามีอยู่สามเหรียญนะครับเอาเหรียญละหกร้อยครับผมถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับอันนี้เหรียญที่หนึ่งนะครับเหรียญที่หนึ่งนะครับ อ่าต่อไปเหรียญที่สองครับผม นี่ครับอ่าเหรียญสวยๆคมๆนะครับขอบหนาแบบนี้เลยนะครับอันนี้ด้านหลังนะครับ เอาหกร้อยบาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาเลยครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่สองครับผม อ่าองค์ที่สองนี่ก็หกร้อยนะครับ อ่าองค์ที่สามนะครับพูดผิดนะครับต่อองค์ที่สามหกร้อยต่อไปนะครับเป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อลีครับผมอ่าหลวงพ่อลีวัดอโศการามนะครับหลังยันดวงครับหกร้อยบาทครับ อ่าต่อไปนะครับหลวงพ่อลีอีกองค์หนึ่งครับผมองค์นี้ก็เอาหกร้อยนะครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบนะครับผมดูให้ชอบนะครับอ่าต่อไปเป็นพระร่วงสนิมแดงนะครับสุโขทัยนะครับอ่าสนิมแดงมีสององค์ครับพระร่วงครับอ่ามีอยู่สี่องค์นะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งครับหกร้อยบาทนะครับ อ่า ต่อไปนะครับองค์ที่สองครับเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมก็เอาหกร้อยนะครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับรายการต่อไปนะครับเป็นเสือแกะครับเสือเขี้ยวแกะนะครับเก่าๆพร้อมกรอบพร้อมห้อยแบบนี้ครับหกร้อยนะครับผมอ่าถูกใจแอดไลน์มานะครับมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับไม่รับจองนะครับต่อไปเป็นพระเนื้อข้างนะครับเนื้อว่านเนื้อข้างนะครับอ่าหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงครับผมอ่าพร้อมกรอบพร้อมห้อยเลยนะครับหกร้อยครับผม อ่าต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับเนื้ออัลปาก้าครับเป็นเหรียญเนื้อลงยาสีเขียวปีหนึ่งเจ็ดครับเลี่ยมเลนสวยๆแบบนี้เลยหกร้อยบาทครับมีสองเหรียญนะครับ อ่านี่เหรียญที่หนึ่งต่อไปนี่เหรียญที่สองครับพี่ๆ อันนี้เหรียญที่สองนะครับสวยๆเลยนะครับเอาหกร้อยครับผมอ่ะถูกใจแอดไลน์มานะครับ ราคาง่ายๆนะครับจำง่ายๆต่อไปเป็นเหรียญอาแปะลงสีรุ่นหนึ่งนะครับปีหนึ่งเก้านะครับเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับเนื้อสวยๆเลยนะครับหนึ่งเก้านะครับอาแปะลงสี นะครับ เหรียญนี้ก็หกร้อยบาทครับพี่ๆท่านใดชอบแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปเป็นชินราชหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วองค์นี้จับขอบเงินนะครับอ่าองค์นี้เลี่ยมจับขอบเงินนะครับเป็นกระเช้าเงินแบบโบราณนะครับอ่าองค์นี้เอา แปดร้อยนะครับเลี่ยมเงินนะครับเป็นเลี่ยมจับขอบเงินแปดร้อยบาทครับ รายการต่อไปนะครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับเป็นเลี่ยมจับขอบเงินกระเช้าเงินเหมือนกันครับผมเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับเงินหนานะครับอันนี้เงินหนานะครับก็เอาแปดร้อยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับอันนี้องค์ที่สองครับพิมพ์ขี้ตานะครับเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับแปดร้อยบาทครับ องค์ที่สองต่อไปองค์ที่สามนะครับองค์ที่สามนี่ก็สวยนะครับผม สวยทั้งนั้นเลยสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเอาองค์ละแปดร้อยครับผม ถูกใจแอดไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับอันนี้พิมพ์นิยมเนื้อสวยครับเนื้อสวยนะครับพิมพ์สวยคมชัดด้วยนะครับเนื้อสวยๆแบบนี้นะครับหกร้อยเหมือนกันครับ อชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเนื้อสวยๆแบบนี้ครับ เนื้อสวยๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ พิมพ์ขี้ตาเนื้อสวยๆหกร้อยบาทนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ ต่อไปนะครับเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับนี่ครับปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับลงรักปิดทองเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย ผมก็เอาหกร้อยครับ ต่อไปนะครับหลวงพ่อแก้วอีกองค์หนึ่งครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ยินดีรับทุกสายนะครับยินดีรับทุกสายนะครับต่อไปนะครับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับนี่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังดอกจันเป็นเนื้อตะกั่วนะครับไขขึ้นหนาๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับหกร้อยบาทครับผมมีอยู่สี่องค์ครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับอันนี้องค์ที่สองครับ ปิดตามหาอุดมหาโชคมหาลาภนะครับเอาองค์หกร้อยบาทครับผมอันนี้มีองค์ที่สองครับ อ่าต่อไปองค์ที่สามครับผมองค์ที่สามนี่ก็สวยนะครับองค์ที่สามนี่ก็สวยนะครับอ่าถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบนะครับอ่าชอบองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยต่อไปองค์ที่สี่ครับผมอ่าปิดตาหลังดอกจันนะครับองค์ที่สี่ครับหกร้อยบาทนะครับขออนุญาตพูดไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยต่อไปเป็นกิ่งตั๊กแตนนะครับเนื้อสำริดนะครับกิ่งตั๊กแตนเขมรโบราณเนื้อสำริดเงินนะครับองค์นี้ก็หกร้อยครับผมอ่าต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับนี่ครับเหรียญลมดำตัวนั้นสวยๆเลยนะครับต่อโค้ดเลขหนึ่งนะครับเหรียญนี้ก็หกร้อยนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาเลยครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับรายการต่อไปเป็นชินราชเนื้อสำริดเงินนะครับชินราชเนื้อสำริดเงินนะครับเอาหกร้อยบาทครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปมาชมพระสมเด็จกันบ้างครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อสวยๆนะครับด้านข้าง ลงรักปิดทองแบบนี้ครับผมหกร้อยบาทครับ ต่อไปองค์ที่สองครับ องค์ที่สองนี่ก็เอาหกร้อยนะครับพี่ๆนะครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมต่อไปองค์ที่สามครับองค์ที่สามก็เนื้อสวยนะครับองค์นี้ก็เนื้อสวยนะครับ ลงรักปิดทองนะครับขอบข้างองค์รักปิดทองสวยๆครับเอาองค์ละหกร้อยบาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับอันนี้องค์ที่สี่ครับผมองค์ที่สี่นี้ก็สวยนะครับนี่ครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับหกร้อยครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นพระปิตาชีโบนะครับกุดวัดทาย่านท้ายตลาดนะครับหกร้อยบาทชีโบพิมพ์ใหญ่นะครับ ต่อไปนะครับเป็นพระลีลาเม็ดขนุนครับพี่ๆนะครับพระลีลาเม็ดขนุนกุบรมธาตุกำแพงเพชรนะครับมีอยู่สามองค์นะครับสวยๆทั้งนั้นเลยเนื้อเก่าๆมันๆครับเอาองค์ละหกร้อยบาทครับอันนี้องค์ที่หนึ่งครับผมอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับ อ่าต่อไปองค์ที่สองครับอันนี้องค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองนี่ก็สวยนะครับสวยทุกองค์เลยครับเอาองค์ละหกร้อยบาทครับ อ่าต่อไปองค์ที่สามครับผมองค์ที่สามเนื้อสวยๆแน่นๆปึ๊กๆแบบนี้ครับเนื้อสวยๆแน่นๆแบบนี้นะครับหกร้อยบาทครับ ต่อไปนะครับเป็นพระพิฆเนศเนื้อสำริดเก่าโบราณนะครับเนื้อสำริดเงินนะครับอ่าเนื้อสำริดเงินเก่าโบราณแบบนี้เลยนะครับหกร้อยบาทครับ อ่าชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับรายการต่อไปนะครับนี่ครับผมเป็นพระพุทธนะครับเป็นพระพุทธเนื้อสำริดเงินศิลปะอยุธยานะครับองค์นี้ก็เอาหกร้อยครับ อ่าต่อไปนะครับเนื้อสำริดเงินครับศิลปะสุโขทัยครับองค์นี้นะครับเป็นพระพุทธนะครับขนาดหนึ่งนิ้วขนาดห้อยคอนะครับเอาหกร้อยบาทครับ รายการต่อไปนะครับเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับหลวงพ่อแก้วนะครับ เป็นเนื้อผงกะลานะครับเนื้อผงกะลาเอาหกร้อยบาทครับผมอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับต่อไปองค์ที่สองครับนี่ครับองค์ที่สองนี่ก็สวยนะครับสวยทุกองค์เลยนะครับสวยทุกองค์เลยนะครับอชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับต่อไปพระปิดตาพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้วองค์ที่สี่ครับอ่าหลวงพ่อแก้วองค์ที่สี่เป็นเนื้อผงกะลานะครับผมเนื้อผงกะลาสวยๆเลยครับเอาหกร้อยบาทครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นพระหูยานนะครับชินเงินนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อสวยๆค่าประหลอดวิ้งวิ้งแบบนี้ครับผมหกร้อยบาทครับอ่ะต่อไปนะครับผมเป็นพระอ่าร่วงทรงเกาะนะครับเป็นเนื้อชินเขียวนะครับพี่ๆนะครับพระร่วงทรงเกาะชินเขียวหายากนะครับเอาหกร้อยบาทครับ ต่อไปนะครับเป็นพระยอดขุนพลลพบุรีนะครับเนื้อสนิมแดงนะครับ เนื้อสวยๆเลยนะครับองค์นี้ก็เอาหกร้อยแล้วกันนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับพระเก่าๆมันๆปึ๊กๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพิมพ์ปางซ่อนหานะครับเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เมฆพัดครับหลวงพ่อทับวัดทองนะครับหลวงพ่อทับวัดทองหกร้อยบาทครับ ต่อไปนะครับเป็นพระปิตาหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะครับเนื้อตะกั่วนะครับด้านหลังมีจานสวยๆเลยนะครับองค์นี้ก็เอาหกร้อยบาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อระเบิดสวยงามนะครับเนื้อระเบิดสวยงามนะครับองค์นี้ก็เอาหกร้อยนะครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไป เป็นพระนาคปกลพบุรีนะครับเนื้อสนิมแดงตีกายแบบนี้นะครับเอาหกร้อยบาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอ่าต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นพระบุทองนะครับสามขาอยุธยานะครับองค์นี้ก็หกร้อยครับผม รายการต่อไปนะครับเป็นพระนาคปกลพบุรีนะครับสนิมแดงสวยๆแตกใยแมงมุมสวยๆแบบนี้เลยนะครับองค์นี้ก็หกร้อยบาทครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับพี่ๆศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าครับอขอคนที่พร้อมโอนนะครับผมไม่มีเก็บเงินปลายทางครับพระร่วงสนิมแดงเนื้อสวยๆแบบนี้ครับผมหกร้อยครับ ง่ายๆราคาง่ายๆนะครับหกร้อยบาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยอันนี้องค์ที่สี่นะครับเมื่อกี้องค์ที่สามครับอชอบใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับมีหลากหลายนะครับมีหลากหลายนะครับชอบองค์ไหนแอดไลน์มานะครับต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับเหรียญหลวงพ่อกันนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงครับมีอยู่ ตีมีอยู่ห้าเหรียญนะครับอันนี้เหรียญที่หนึ่งครับผมเอาหกร้อยบาทครับเหรียญที่หนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับหลวงพ่อกันเหรียญที่สองครับอันนี้เหรียญที่สองนะครับผมก็เอาหกร้อยบาทครับ ชอบแอดไลน์มานะครับดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบนะครับชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับต่อไปองค์ที่สามครับผมอันนี้องค์ที่สามนะครับเนื้อสวยๆเลยนะครับหกร้อยบาทครับ ต่อไปรายการต่อไปองค์ที่สี่ครับผมหลวงพ่อกันนะครับองค์ที่สี่นะครับองค์นี้ก็ หกร้อยบาทนะครับ ต่อไปนะครับพ่อกันองค์ที่ห้าครับนี่องค์ที่ห้านะครับ องค์ที่ห้านี้ก็เนื้อสวยๆเลยนะครับเนื้อสวยๆเลยนะครับเอาหกร้อยนะครับมีอยู่ห้าเหรียญนะครับหลวงพ่อกันครับ อ่าต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับนี่ครับเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเหรียญสวยๆเลยนะครับ แห้งๆเก่าๆขึ้นเกล็ดกระดี่สวยทุกองค์นะครับอันนี้หลวงปู่ไข่มีสองเหรียญนะครับเอา หกร้อยบาทครับผมเหรียญนี้หกร้อยบาทนะครับ ที่หนึ่งต่อไปเหรียญที่สองนะครับอันนี้เหรียญที่สองครับพี่ๆนะครับเหรียญที่สองนี้ก็เอาหกร้อยนะครับ ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับนี่ครับสภาพใช้หน่อยครับผม แต่ว่าสวยนะครับหกร้อยบาทครับ รายการต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออีครับวัดสัตหีบครับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับหกร้อยบาทครับผม ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้าหก หนึ่งหนึ่งหกเก้า ครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าครับ หลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า เหรียญสวยนะครับ นี่เหรียญสวยนะครับ ถูกใจแอดไลน์มานะครับ ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้า ครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามครับ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับ นี่ครับผม ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยครับ ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้า นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ ต่อไปนะครับ รายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อใบพุทรานะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เหรียญนี้ก็หกร้อยนะครับ หลวงพ่อฉุยเมื่อกี้ก็หกร้อย หลวงพ่ออีก็หกร้อยนะครับ หลวงปู่เอี่ยมก็หกร้อยบาทนะครับ ต่อไปนะครับ นี่ครับ เป็น เหรียญ เหรียญหล่อหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองผสมเก่าๆเลยหกร้อยบาทเหมือนกันครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ ต่อไปนะครับ เป็นพิมพ์หลวงปู่สุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่าหลังยันนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ หกร้อยบาทครับผม ขออนุญาตพูดไวหน่อยนะครับ มาไปไวๆเลยแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับ ผมเป็นระฆังหลังค้อนนะครับ ระฆังหลังค้อนเนื้อสวยๆเลยนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ สวยๆเลยหกร้อยบาทครับ ต่อไปนะครับ รายการต่อไปนะครับ อันนี้เป็น พิมพ์หลวงปู่สุขนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ หกร้อยบาทนะครับ ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้า ครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหน แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญรูปหล่อเก่าโบราณนะครับ หลวงพ่อยอดวัดหนองโนนะครับ สระบุรีนะครับ ก้นอุดทองแดงสวยๆแบบนี้เลย หกร้อยบาทครับผม ต่อไปนะครับ รายการต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขวัดโพไซทองนะครับ หลวงพ่อทองสุขวัดโพไซทองเนื้อสวยๆเลยนะครับ ก้นอุดผงแบบนี้นะครับ องค์นี้ก็หกร้อยบาทครับผม รายการต่อไปนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะครับ องค์ที่สองครับ อันนี้องค์ที่สองนะครับพี่ๆนะครับ องค์นี้ก็หกร้อยบาทนะครับ ต่อไปนะครับ รายการต่อไปเป็นพระพิฆเนศนะครับ พระพิฆเนศวัดสุทัศน์นะครับ หล่อโบราณนะครับ เจ้าคุณศรีสนนะครับ วัดสุทัศน์นะครับ เอาหกร้อยบาทนะครับ ต่อไปนะครับ รายการต่อไปเป็นพระสังกัจจายครับผม เนื้อทองผสมเก่าโบราณครับ วัดสุทัศน์เหมือนกันครับ องค์นี้ก็หกร้อยนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยครับ ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้า ครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ รายการต่อไปเป็นเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ตัวนี้ก็เอาหกร้อยนะครับ เต่าหลวงพ่อเงินครับ ตัวที่หนึ่งต่อไปเต่าตัวที่สองครับ อันนี้เต่าตัวที่สองครับ เนื้อสวยๆเลยนะครับ เนื้อสวยๆมันๆแบบนี้นะครับ หกร้อยบาทนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วครับ วัดเครือวันลงรักเก่านะครับ ลงรักเก่าองค์นี้ผมก็เอาหกร้อยนะครับ ต่อไปองค์ที่สองครับองค์ที่สองนะครับ องค์นี้ก็เอาหกร้อยนะครับผมถูกใจแอดไลน์มาได้เลยครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปเป็นเต่าอีกตัวหนึ่งครับ เต่าอีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่สามครับผมหกร้อยบาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับอันนี้หลวงพ่อเดิมนะครับ หลังยันนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับมีสามอันนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งครับหกร้อยบาทนะครับ เหรียญหล่อหลังยันหลวงพ่อเดิมนะครับอันนี้องค์ที่สองครับผมหกร้อยบาทครับ ต่อไปองค์ที่สามครับ หกร้อยบาทครับผม ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปรายการต่อไปนะครับเป็นพระนางพญาครับผมพิมพ์อกนูนใหญ่ครับองค์นี้เอาหกร้อยครับองค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองอกนูนใหญ่แบบไม่ตัดปีกครับผมหกร้อยบาทครับ ต่อไปนะครับอกนูนใหญ่อีกองค์หนึ่งครับนี่ครับผม องค์นี้ก็หกร้อยนะครับชอบชอบถูกใจแอดไลน์มาได้เลยครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าครับต่อไปเป็นพิมพ์เข่าตรงนะครับ พิมพ์เข่าตรงองค์นี้ก็เอาหกร้อยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หก เก้าครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบนะครับผมดูให้ชอบนะครับ ชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดองค์ที่หกนะครับเป็นพิมพ์เข่าตรงนะครับองค์นี้ก็หกร้อยบาทนะครับพี่ๆหกร้อยบาทนะครับผม ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับมาดูอีกถาดหนึ่งนะครับ อีกถาดหนึ่งนะครับผมต่อไปนะครับเหรียญหลวงพ่อรวยครับวัดตะโกนะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกรุ่นไตรมาสห้าเก้ารวยรวยนะครับเหรียญนี้หกร้อยบาทครับ มีอยู่สองเหรียญนะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับอันนี้ก็เอาเหรียญละหกร้อยแล้วกันนะครับเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะครับถูกใจแอดไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นคชสิงห์ไม้แกะนะครับอาจารย์เฮงไพวันนะครับไม้แกะเก่าปึ๊กเลยนะครับใต้ฐานมีจานด้วย นะครับสวยๆแบบนี้นะครับก็หกร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นอาจารย์เฮงนะครับเป็นเสือหมอบนะครับพี่ๆเสือหมอบอาจารย์เฮงไพวันนะครับองค์นี้ก็เอาหกร้อยนะครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับเป็นพิมพ์หลวงพ่อปานนะครับวัดบางนมโคนะครับมีชุดหนึ่งมีสามองค์นะครับอันนี้เอาหกร้อยบาทครับ อ่ามีสององค์นะครับมีสององค์นะครับเอาองค์ละหกร้อยนะครับองค์ละหกร้อยบาทนะครับอ่าถูกใจแอดไลน์มาได้เลยครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปมาดูหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตากันบ้างครับเนื้อเก่าๆฟูๆแบบนี้นะครับเนื้อเก่าๆฟูๆมันๆแบบนี้โลหะเก่าๆกระแสทองวิ่งเลยครับผมเอาหกร้อยบาทนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งครับผม อ่าต่อไปนะครับองค์ที่สองครับเนื้อเก่าๆเลยนะครับ อ่าหกร้อยบาทนะครับองค์ที่สอง ต่อไปนะครับองค์ที่สามครับนะเป็นพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมเนื้อสวยๆเลยนะครับหกร้อยบาทนะครับองค์ที่สาม ต่อไปนะครับมาหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้องค์ที่สี่ครับ อ่าหกร้อยบาทนะครับชอบองค์ไหน อ่าแคปหน้าจอมานะครับพี่ๆนะครับอันนี้องค์ที่ห้าครับพิมพ์นิยมเนื้อสวยๆเลยครับองค์ที่ห้านะครับ แคปหน้าจอมานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่หกครับผมเอาหกร้อยเหมือนกันนะครับ ต่อไปองค์ที่เจ็ดครับนี่ พิมพ์นิยมชุดนี้เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยนะครับองค์ที่เจ็ดนะครับหกร้อยบาทต่อไปองค์ที่แปดครับ เนื้อสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเอาองค์หกร้อยพอนะครับเหมาได้นะครับถ้าใครชอบหลวงพ่อเงินนะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบนะครับชอบองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปมาดูเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วกันมาครับเป็นเจ้าสัวรุ่นสองนะครับอันนี้เหรียญที่หนึ่งครับพี่ๆนะครับขอบข้างหนาๆแบบนี้ครับเอาเหรียญละหกร้อยนะครับเหรียญที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเหรียญที่สองครับนี่เหรียญที่สองเหรียญหล่อหนาแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับเอาเหรียญละหกร้อยนะครับเหรียญที่สองครับต่อไปเหรียญที่สามครับ สวยทุกเหรียญนะครับสวยทุกเหรียญนะครับ ถูกใจแอดไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้าครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ นี่เหรียญที่สามนะครับผม เหรียญที่สี่นะครับเหรียญหกร้อยนะครับอันนี้เหรียญที่ห้าครับ เจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเหรียญที่ห้า ต่อไปเหรียญที่หกครับผม เหรียญสวยทั้งนั้นเลยนะครับเหรียญสวยๆทั้งนั้นเลยครับเหรียญที่หกครับ ต่อไปเหรียญที่เจ็ดครับเหรียญที่เจ็ดนะครับนี่ครับผม สวยทุกเหรียญนะครับสวยทุกเหรียญนะครับชอบเหรียญไหนถูกใจเหรียญไหนแอดไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้าครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับรายการต่อไปนะครับเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่ครับอ่าเอาองค์ละหกร้อยนะครับผมวันนี้องค์ที่หนึ่งครับ ต่อไปนะครับแร่บางไผ่องค์ที่สองครับอันนี้องค์ที่สองครับ แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่สามนะครับผมองค์ที่สาม ต่อไปนะครับแร่บางไผ่องค์ที่สี่ครับ จะออกเป็นเสี้ยนเสี้ยนแบบนี้เลยนะครับเสี้ยนเสี้ยนแบบนี้เลยนะครับองค์ที่สี่ครับ ต่อไปนะครับแร่บางไผ่องค์ที่ห้าครับผมอันนี้องค์ที่ห้าครับพี่ๆสวยทุกองค์นะครับสวยทุกองค์นะครับต่อไปองค์ที่หกครับนี่องค์ที่หกเนื้อสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเนื้อสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับองค์ที่หกครับ ต่อไปนะครับแร่บางไผ่องค์ที่เจ็ดครับ องค์ที่เจ็ดนี่ก็สวยนะครับองค์ที่เจ็ดนี่ก็สวยนะครับอชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนมาแอดไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับองค์ที่เจ็ดนะครับองค์ที่แปดนี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์ที่แปดนี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับแร่บางไผ่นะครับอองค์ละหกร้อยบาทพอนะครับ องค์ที่เก้าครับผมนี่ครับองค์ที่เก้านี่ก็สวยนะครับอชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับอันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตาเนื้อเก่าๆเลยนะครับ ดูให้ชอบนะครับผมชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเบอร์ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปรายการต่อไปเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นกระดูกแกะเก่าแบบโบราณนะครับสินสวยเลยนะครับหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นปู่เจ้าสมิงพรายครับนี่ครับผมปู่เจ้าสมิงพรายนะครับอันนี้ก็เป็นกระดูกนะครับเป็นกระดูกช้างนะครับก็เอาหกร้อยแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับผมรายการต่อไป เจ้าสัวยังไม่หมดนะครับเจ้าสัว อันนี้องค์ที่แปดนะครับองค์ที่แปดครับผมองค์ที่แปดนะครับหกร้อยบาทนะครับมีอยู่เก้าองค์นะครับมีอยู่เก้าองค์นะครับ เอาองค์ละหกร้อยนะครับพี่ๆท่านใดชอบก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเจ้าสัวสองนะครับอันนี้องค์ที่เก้านะครับมีอยู่เก้าองค์นะครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยอ่ะมีอยู่สิบองค์นะครับนี่อีกองค์หนึ่งครับ อ่ะ นะครับค้นไปค้นมานะครับเหลืออยู่สิบองค์นะครับเจ้าสัวรุ่นสองครับผมเอาองค์ละหกร้อยบาทนะครับเนื้อสวยๆเลยนะครับถูกใจแอดไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับรายการต่อไป มาชม อะไรดีหลวงพ่อทวดแล้วกันนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดเป็นเหรียญ เตารีดนะครับนี่ครับผมเอาองค์ละหกร้อยพอนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งครับพี่ๆนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับ หกร้อยบาทนะครับ ต่อไปองค์ที่สองครับเนื้อสวยๆทั้งนั้นเลยครับผมเอาองค์ละหกร้อยครับองค์ที่สอง ต่อไปองค์ที่สามครับนี่ครับ องค์ที่สามนี่ก็สวยนะครับ สวยทุกองค์นะครับ ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่ครับ อันนี้องค์ที่สี่นะครับ แล้วก็ต่อไปองค์ที่ห้านะครับผม องค์ที่ห้านี่ก็สวยนะครับ ถูกใจแอดไลน์มานะครับ ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้า ครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ องค์ที่หกครับผม องค์ที่หกนะครับ องค์ที่หกนะครับ ต่อไปองค์ที่เจ็ดนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ ไม่ทันยังไงก็แอดไลน์มานะครับ องค์ที่แปดครับผม องค์ที่แปดครับ อันนี้องค์ที่แปดนะครับ เนื้อสวยๆครับ ต่อไปนะครับ องค์ที่เก้าครับ นี่ครับ องค์ที่เก้านะครับ สวยทุกองค์นะครับ สวยทุกองค์นะครับ ชอบองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้า ครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ